ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับกิจกรรมการเรียนรู้วิชาภาษาไทยวันนี้นะครับ พบกับผม ครูคิงนะครับนายเทพประกรณ์คำภูเขียวครับสำหรับกิจกรรมวันนี้นะครับ เราจะ มีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับถือว่าออกข้อสอบทุกปีนะครับ โดยเฉพาะข้อสอบ NNET นะครับข้อสอบ NNET เนี่ยจะออกในเรื่องของหลักภาษาที่อยู่ในส่วนของ พาสที่เรียกว่า เสียงในภาษาไทย นะครับวันนี้เราจะไปตะลุยเนื้อหากันว่า เนื้อหาที่ออกข้อสอบส่วนใหญ่นะจะเป็นเนื้อหาอะไรยังไงบ้างนะครับวันนี้เราจะไปเจาะลึกเลยนะครับพร้อมกับแนวข้อสอบที่แนบไว้ใต้คลิปนะครับมีแนวข้อสอบไปให้ด้วยจะเป็น Google Form ให้ทุกคนนะครับได้ ลองทดสอบวัดความรู้ของตัวเองด้วยว่า มีระดับความรู้ความเข้าใจมากน้อยเพียงใดนะครับวันนี้ ผมขอ นำเสนอไปยัง เนื้อหาสไลด์ที่จะสอนนะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับสไลด์ที่เราจะสอน ซึ่งเป็นในเรื่องของ เสียงในภาษาไทย นะครับเสียงในภาษาไทยวันนี้เราจะมาดูกันว่าเสียงในภาษาไทยเนี่ย มีเสียงอะไรบ้างนะครับจะตรงกับเสียงที่เราคิดไว้หรือเปล่า นะครับเสียงชนิดต่างๆในภาษาไทยเนี่ย จะตรงกันไหมกับเสียงที่เราคิดไว้นะครับ พูดถึงเสียงอันดับแรก ถ้าพูดถึงเสียงนะครับเสียงก็คือสิ่งที่เราเปล่งออกมาครั้งหนึ่ง เปล่งออกมาแต่ละครั้งเนี่ยเขาเรียกว่าเสียงนะครับ เปล่งออกมาเนี่ยคือเป็นเสียงเลย เสียงยังไงก็ไม่รู้แต่ว่ามันมีเสียงอาจจะมีความหมายหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่แน่ๆคือมีเสียงแหละนะครับ แน่ๆคือมีเสียง มีเสียงที่เปล่งออกมาบางทีเนี่ยเสียงนั้นอาจจะมีความหมายหรือว่าไม่มีความหมายก็ได้ อย่างเช่น พูดคำว่ากอ ขอขึ้นมาเนี่ยบางทีไม่มีความหมายนะครับ บางทีถือว่าไม่มีความหมาย แต่เป็นเสียงเขาก็นับเข้าไปในภาษาไทยเหมือนเดิม นะครับ นี่คืออวัยวะในการออกเสียง ของคนเราอันนี้คือ รูปด้านข้างนะครับด้านข้างก็คือตรงนี้นะ นะครับ ด้านหน้าตรงนี้แหละ ทุกคนดูตรงนี้ครับ ปุ่มเหงือก ริมฝีปาก ฟัน ริมฝีปาก ปลายลิ้น ลิ้นส่วนปลาย ลิ้นส่วนหน้า ลิ้นส่วนหลังนะครับ แล้วก็ถึงเส้นเสียง เพดานอ่อน ลิ้นไก่ ช่องคอ หลอดอาหาร หลอดลม อันนี้คือองค์ประกอบในการเกิดเสียงนะครับ นี่คือองค์ประกอบในการเกิดเสียงที่เสียงที่เราจะเปล่งออกมาครั้งหนึ่งๆเนี่ยจะต้องผ่านองค์ประกอบต่างๆ เหล่านี้แหละนะครับ หรือองค์ประกอบเหล่านี้เขาเรียกว่าแซมมี่นะครับ องค์ประกอบที่ใช้ในการออกเสียง กว่าจะเป็นเสียง กว่าจะเป็นคำคำหนึ่งออกมาเนี่ยต้องผ่านเส้นเสียง ต้องใช้ลม ต้องใช้ปลายลิ้นส่วนด้านหน้าด้านหลังลิ้นริมฝีปากปากเนี่ยทำงานประสานกันทั้งหมดเลยนะครับ กว่าจะได้เสียงออกมาแต่ละครั้งยากนะครับ ยากนะครับ แต่ว่ามันเป็นความมหัศจรรย์ที่กำหนดมาแล้วนะครับผมมาดูกัน เสียงในภาษาไทยทีนี้ครับ เสียงในภาษาไทยมีทั้งหมด 3 ชนิดนะครับ เสียงในภาษาไทยมีทั้งหมด 3 ชนิด 1 เสียงแท้ 2 เสียงแปร และ 3 คือเสียงดนตรี เสียงแท้ เสียงแท้ เสียงแปร และเสียงดนตรีนะครับ เสียงแท้ เสียงแปร และเสียงดนตรี แท้แปรดนตรี แท้เรียกอย่างหนึ่งว่าเสียงพยัญชนะ เสียงแปรคือเสียงสระ และเสียงดนตรีคือเสียงวรรณยุกต์ มาวิเคราะห์ดูว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าแท้ ทำไมเขาถึงเรียกว่าแปร และทำไมเขาถึงเรียกว่าดนตรี มาดูแท้ครับ สระเนี่ยมันแท้ แปรมันคือพยัญชนะ แต่วรรณยุกต์มันเรียกว่าดนตรีพอเราพอจะเดาได้ วรรณยุกต์เนี่ยพูดถึงเรื่องวรรณยุกต์ก่อน วรรณยุกต์เอกโทตรีจัตวา มันเอกโทตรีจัตวามันสามารถ control ให้เสียงสูงเสียงต่ำขึ้นไปอย่างนี้ได้ เขาจึงเรียกว่าเสียงดนตรี สระอะคือเสียงแท้ แท้ยังไง อะ อา อิ อี อุ อู อึ อือ เอ โอ ไม่มีการผสมผสานเสียงพยัญชนะก ข ค ง จ ฉ ช ย ไม่มีนะครับ เป็นการออกมาจากลำคอ ออกมาจากปอดของเราโดยตรง อะก็คืออ้าปากกว้าง อะ อา อิ อี อุ อู เอ โอ นี่ก็คือการ การเปล่งออกมาเลยเสียงแท้ก็คือเสียงแท้ๆที่ออกมาจากปอดออกมาจากเส้นเสียงของเราออกมาจากภายในของเรา ไม่มีการแปลเสียงใดๆทั้งสิ้นแต่เมื่อไรที่เอาไปปรับกับพยัญชนะกอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายงองูอะไรต่างๆนั้นนี่คือวิธีการแปล แปลในที่นี้หมายถึงแปลเปลี่ยน เปลี่ยนไป มีการแปลไป นะครับ มาดูรายละเอียดทีละอันนะครับเสียงแท้คือ เสียงสระหรือว่าสระเสียงแท้เนี่ยเสียงสระหรือเสียงแท้เนี่ยพูดง่ายๆคือเสียงที่เปล่งออกมาจากลำคอนะครับ เสียงสระคือเสียงที่เปล่งออกมาจากลำคอโดยตรงไม่ถูกสกัดกั้นณที่ใดที่หนึ่ง ในช่องทางเดินลมของลมเลย ไม่มีการถูกกักกั้นของทางเดินลมเลยนะครับไม่มีนะฮะ แล้วกระทบเส้นเสียงทั้งสองข้าง เกิดเป็นเสียงสั่นสะเทือนมีเสียงก้องกังวานและออกเสียงได้ยาวนานกว่าพยัญชนะ ไม่เชื่อลองดูออกเสียงอะพร้อมกัน อาออกเสียงอาพร้อมกันอา เห็นไหมครับนานไหมครับ นี่คือนานกว่าพยัญชนะกว่าเสียงพยัญชนะ โอเคต่อไป เสียงสระหรือเสียงแท้เนี่ยเกิดจากการนำรูปสระทั้ง21รูป นะครับ เกิดจากการนำรูปสระทั้ง21รูป มาประกอบกัน ทำให้เกิดสระขึ้น32เสียงแบ่งออกเป็น3พวก นะครับ นำรูปสระทั้ง21รูปเนี่ยสระอะสระอาสระอีสระอีนะ มาประกอบกันทำให้เกิดเสียง32เสียงแบ่งออกเป็น3พวกคือ1สระแท้2สระประสมและ3สระเกินครับผม มาดู สระแท้นะครับ สระแท้มีทั้งหมด18เสียง สระแท้มีทั้งหมด18เสียงแบ่งออกเป็น2พวก นะครับ สระแท้มีทั้งหมด18เสียงขออภัย แบ่งออกเป็น2พวกก็คือสระ เสียงสั้นและสระเสียงยาวนะครับ เสียงสั้นกับเสียงยาวเสียงสั้นก็คืออะไรอะอิอึอุเอแอเอโออ อ่ะง่ายไหมครับ อะอิอึอุเอแอเอโออนี่คือสระเสียงสั้น เรียกว่ารัฐสระ รัศสระนะครับ ต่อไปสระเสียงยาว อา อี อือ อู เอ แอ เอ โอ อ ง่ายไหมครับ ถ้าสั้นก็อา อี อือ อู เอ แอ เอ โอ อ ถ้าเสียงยาวก็ R E U U A R O R มันก็ยาว สั้นก็คือสั้น ยาวก็คือยาว ทีฆสระเขาเรียกว่าสระเสียงยาวนะครับคำว่าทีฆะทีฆะแปลว่ายาว ยาวนาน ทีฆายุโกโหตุมหาราชา ทีฆายุโกโหตุมหาราชินีเนี่ยทรงพระเจริญยิ่งยืนนานนะครับ นี่คือที่มาที่ไปของคำนะครับ18เสียงแบ่งออกเป็น2พวก18คูณ2เป็น32เป็น32ใช่ไหมครับ18คูณ2ใช่18คูณ2 32ไม่ใช่18 18บวก18เป็นเท่าไหร่ครับ18บวก18เป็น18เสียงไม่ใช่18เสียงไม่เอาเป็น2พวกก็คือ R R E อันนี้ก็หลงลืมกันไปแล้ว R E U ก็3แล้ว U E แอก็6เอโออก็คือ9อย่างละ9ไงครับ9คูณ2เป็น18ขออภัยนะครับเบลอนิดหน่อย สระแท้18เสียงแบ่งออกเป็น2พวกก็คือฝั่งสั้น9ฝั่งยาว9นะครับแท้นะต่อไปประสมครับทีนี้ <coughs> พูดถึงเรื่องของประสม ประสมก็คือเอียเอืออัวเอียเอืออัวเอียก็คือ r บวก e เขาเรียกว่าเสียงผสมนะครับ r บวก e เป็น r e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  R e R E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  R นี่ไงครับ <laughs> ต่อไปถ้าเอียกับเอียนะครับเสียงเอียเกิดจาก r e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  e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  นี่คือเสียงเอียต่อไปเอือ r บวกอือเป็นเอือ r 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 อือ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 เป็นเสียงเอือต่อไป r กับอือเป็นอะอืออะอืออะอืออะเอือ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 เป็นเสียงเอือต่อไปอัว r บวกกับ u นะครับ r บวก u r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  u นี่คือสระอัวต่อไปอัวอะกับอุอาอูอาอัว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 เป็นเสียงอัวหกเสียงนะครับแต่ดูสังเกตดูดีเสียงที่ใช้บ่อยที่สุดคือเอียเอืออัวเอียเอืออัวแต่เอียเอืออัวไม่มีไม่ค่อยใช้นะครับคำไทยไม่ค่อยใช้กันมันเป็นเสียงสั้นเวลาออกเสียงมันเสียงไม่เพราะนะครับ การออกเสียงสระประสมจะใช้ลิ้นส่วนหน้าครับใช้ลิ้นส่วนหน้า ลิ้นส่วนกลาง และลิ้นส่วนหลัง ขยับเคลื่อนที่ทำหน้าที่ออกเสียงร่วมด้วยนะครับ เสียงที่เกิดขึ้นจะมีลักษณะเสียงประสม เราจึงเรียกว่าสระประสม นี่คือที่มาที่ไปของชื่อเขาสระประสมทั้ง 6 เสียงนะครับ เมื่อสักครู่สระแท้เสียงแท้เนี่ยมี 18 18 บวกกับสระประสม 18 บวก 6 เป็น 8 19 20 21 22 23 24 24 แล้วนะครับ ตอนนี้เราจะมาดูกัน สระเกินครับผม มาดูสระเกิน สระเกินก็คือ มีเสียงพยัญชนะประสมอยู่ด้วยพยัญชนะก็คือ มอม้า ยอยักษ์ วอแหวนนะครับ มอม้า ยอยักษ์ และวอแหวนมาดูนะครับสระอำอะบวกมออะบวกมอเป็นอำอะบวกยอเป็นไออะบวกวอเป็นอะเอานะครับอำไอไอเอารึลือรึลืออำไอไอเอารึรือลึลือรึรือคู่แรกนะเป็นรอเรือนะครับ เป็นเสียงรอเรืออำไอไอเอารึรือลึลือโอเคนะครับ นี่คือสระเกิน สระอำไอไอเอารึรือลึลือเนี่ยมีลักษณะการออกเสียงระหว่างเสียงสระกับเสียงพยัญชนะ ดังนั้นสระอำไอไอเอารึลือลึลือไม่นับว่าเป็นเสียงสระ เพราะมีเสียงสระที่เป็นเสียงสระแท้ประสมอยู่กับพยัญชนะ แต่จะนับเป็นลักษณะของพยางค์แทนนะครับ ไม่นับเป็นเสียงสระนะครับ แต่จะนับเป็นลักษณะของพยางค์โอเคนะครับอัมไอเอารึลือลือลือทีนี้มาดูเมื่อสักครู่หัวข้อแรกจบไปแล้วนะครับ เสียงแท้นะครับเสียงแท้หรือเรียกว่าเสียงสระทำไมถึงเรียกว่าเสียงสระก็เพราะว่ามันออกมาจากลำคอ มันไม่มีอะไรกักกั้น ทีนี้มาดูเสียงแปรบ้างครับ เสียงแปร เสียงแปรเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเสียงพยัญชนะนะครับ เสียงพยัญชนะก็คือเสียงที่เปล่งออกมาครั้งหนึ่งหนึ่งเปล่งออกมาจากไหน ก็คือเปล่งออกมาจากลำคอของเรานี่แหละลำคอของเราแล้วกระทบกับอวัยวะต่างๆ ภายในช่องปาก หรือช่องจมูก ออกมาจากคอเลยนะครับเนี่ยช่องปากก็กระทบ จมูกก็กระทบนะครับ ลมอาจถูกสกัดกั้นไว้ทั้งหมดหรือเป็นบางส่วน จึงทำให้เกิดเสียงพยัญชนะต่างๆนะครับ นี่คือลักษณะของเสียงพยัญชนะ มาดูนะครับ <coughs> การใช้อักษรแทนเสียงนะครับ <coughs> การใช้อักษรแทนเสียงพยัญชนะ เสียงพยัญชนะในภาษาไทยมี 21 เสียงก็คือ ก ค ง ก ค ง จ ช ว ด ต ท น บ ป ไม่ต้องไปท่องนะครับ อันนี้ผมอธิบายให้ฟังเฉย มีตัวอักษรแทนเสียงพยัญชนะทั้งหมด ขออภัย 44 รูปนะครับ พยัญชนะบางชนะมีรูปมากกว่าเสียงนะครับ เสียงพยัญชนะ ก ข ง จ ช ช เสียงพยัญชนะนะครับ มีแค่ 21 เสียง แต่แต่ละเสียงมันมีหลายรูปไงนะครับ นี่คือ 21 เสียงนะครับ 21 เสียง แต่ละเสียงมันมีหลายรูปมาดูนะครับ ดูเสียงกอครับ เสียงกอ รูปพยัญชนะคือกอไก่ ตรงนี้นะครับ เสียงขอไข่ เสียงเคอ เสียงเกิดนะครับอันแรกกับเสียงเกิด เกิด เกิด เคอ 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 ห้าตัว เงอมีตัวเดียว เจอ ก็มีตัวเดียว เชอ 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 สามตัว เซอ ซอชอซอสาง ซอสาง ซอ ซอโซ่ ขออภัยนะครับ ซอสาง ซอโซ่นะครับ เซอ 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 นะครับ เดอก็เดอ เดอ เตอก็เตอ เตอ เตอ นะครับ เธอก็เธอ เธอ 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 เนอก็มีสองตัว เนอ เนอ เบอร์บอใบไม้ก็เบอร์ เปิดก็เปิดตัวเดียวนะครับ มาดูอันนี้ต่อ เมื่อสักครู่คำซอสางนะครับ ซอสางไม่มีนะครับ ซอสาง มีแต่ซอโซ่ ดูพอพานครับ เสียงเพอ เพอ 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 เฟอ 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 เมอ เมอ เยอ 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 เรอ เรอ เลอ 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 เวอ เวอ เออ เออ เฮอ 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 เห็นไหมครับ แต่ละเสียงเขาจะมีรูปเพิ่มขึ้นมานะครับ แต่ละเสียงนี้เขาจะมีรูปเพิ่มขึ้นมาทำให้เรามีรูปของพยัญชนะเพิ่มขึ้นมาเป็น 44 รูป 21 เสียงนะครับ สรุปแล้วนะครับพยัญชนะเนี่ยมีทั้งหมด 44 รูป 21 เสียง เสียงที่ซ้ำกันมี 12 เสียง และเสียงที่ไม่ซ้ำกันมี 9 เสียงไม่ต้องไปจำนะครับอันนี้ผมอธิบายให้ฟังเฉย นะครับว่าเสียงแปรเนี่ยเสียงแปรหรือว่าเสียงพยัญชนะเนี่ย เป็นอย่างไรบ้าง ทีนี้เรามาดูกันพยัญชนะไทยมีอยู่ทั้งหมด 44 รูป 21 เสียง ได้แก่ มี 2 ประเภทนะครับ 1 พยัญชนะเสียงเดี่ยว 2.1 นะครับพยัญชนะเสียงเดี่ยว 2 คือ พยัญชนะเสียงประสมอันแรกคือเสียงเดี่ยวอันที่2คือเสียงประสม เสียงเดี่ยวเป็นยังไงเสียงผสมยังไงเราพูดถึงชื่อของเขาเดี่ยวเดี่ยวก็คือเดี่ยว ต่อไปเสียงผสม ผสมก็คือประสม ง่ายๆง่ายนิดเดียวที่เหลือยากหมดใช่ไหมครับ <laughs> มาดูอันแรก พยัญชนะเสียงเดี่ยว พยัญชนะเสียงเดียวคือเสียงพยัญชนะที่ออกเสียงพยัญชนะต้นเสียงเดียวออกเสียงพยัญชนะต้นแค่เสียงเดียว เช่น คา ปา กอง มอง จอง กา หา ตาเอ้ยต่างๆเหล่านี้นะออกพยัญชนะต้นเป็นเสียงเดียว ต่อมา เสียงพยัญชนะเสียงผสมนะครับ พยัญชนะเสียงผสมก็คือมีพยัญชนะต้น2อัน2ตัว เขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคำควบ เสียงควบกล้ำนะครับ กวาง กราบเกลอความครู คลายพลูพลางปราบแปลกตา นะครับ ต่อไปเสียงพยัญชนะท้ายนะครับเขาบอกว่า เสียงพยัญชนะท้าย เป็นเสียงเขาเรียกว่าตัวสะกดนะครับพยัญชนะท้ายนี่แหละเขาเรียกว่าตัวสะกดทีนี้ มันจะมีคำว่าเวลาเราทำข้อสอบ ข้อสอบมันจะสับสนกัน จะรู้สึกสับสนว่าบางทีข้อสอบถามหาพยัญชนะต้น บางทีข้อสอบก็ถามหาพยัญชนะท้ายนะครับ พยัญชนะต้นก็คือตัวที่มันขึ้นต้นนั่นแหละง่ายๆอย่างเช่นคำว่าบ้าน พยัญชนะต้นคือบอใบไม้ แต่ถ้าเขาถามหาพยัญชนะท้ายหรือเรียกอีกหนึ่งว่าตัวสะกดตัวสะกดก็คือนอหนูบออานอบานไม่โทบ้าน บออาบอใบไม้ขึ้นก่อน บอใบไม้ก็คือต้น พยัญชนะต้น ต่อไป สระอาไม่นับสระอาเป็นสระนะครับ นอหนู ปออานอบานไม่โทบ้านนอหนูเป็นตัวสะกด ตัวสะกดในที่นี้เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า พยัญชนะท้ายนะครับทุกคนดูบนคำว่า ขอนแก่น คำว่าขอนดูนะครับคำว่าขอนนะครับ ขอนขออนขอนพยัญชนะต้นคือขอไข่พยัญชนะท้ายคือนอหนู นะครับ คำว่าแก่นกอแอนอแก่นไม่เอกแก่น พยัญชนะต้นคือกอไก่ไม่ใช่สระแอนะครับพยัญชนะต้นคือกอไก่พยัญชนะท้ายคือนอหนูโอเคนะครับนี่คือพยัญชนะต้นและพยัญชนะท้าย ต่อไปเสียงชนิดที่สาม เสียงชนิดที่สามเขาเรียกว่า เสียงดนตรีนะครับเสียงดนตรีหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเสียงวรรณยุกต์นะครับ เสียงดนตรีเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเสียงวรรณยุกต์ ความหมายเสียงวรรณยุกต์คือเสียงที่เปล่งออกมามีระดับสูงต่ำต่างกัน เสียงวรรณยุกต์นับว่ามีความสำคัญมากเพราะทำให้ความหมาย ของคำเปลี่ยนไปด้วย นะครับเช่น กา กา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  คำว่าปา ปา ปาป้า ปาตัวแรก ทิ้งปาขว้างโยน ปาเติมไม้เอกลงไป ไม้เอกปาแปลว่า forest แปลว่าป่าแปลว่าป่าไม้ ป้าก็แปลว่าภรรยาของลุง ป้าก็แปลว่าพ่อ ป๋าก็แปลว่าเสียป๋า คำว่าขาวขาวข้าวทุกคนตัวนี้นะครับขาวอันแรกก็คือขาวสีขาวเนี่ย ข่าวอันที่สองเติมไม้เอกเข้าไปข่าวแปลว่า news แปลว่าข่าว ข่าวสารต่างๆข้าวเติมไม้โทแปลว่าข้าวที่เรากินอยู่ เสือเสือเสื้อ เสือตัวแรก ก็คือเสือ tiger นะครับเสือตัวที่เสือเมื่อเติมไม้เอกเข้าไปเสือ เสือที่เราปูนอนปูนั่งกันเสือ สามเสื้อไม้โทเสื้อก็ที่เราสวมใส่เนี่ยนะครับนี่คือจุดเด่นของเสียงวรรณยุกต์หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าเสียงดนตรี นะครับ ต่อไป สรุปแล้ว มาสรุปกันนะครับ เสียงวรรณยุกต์ มีหนึ่งคือเสียงสามัญ สองคือ เสียงเอก สามคือเสียงโทสี่คือเสียงตรีห้าคือเสียงจัตวาอ้าวเสียงสามัญเสียงสามัญนับนะครับ เสียงสามัญนับนะแต่ว่าถึงแม้ว่าจะไม่มีรูปก็ตาม เสียงนับแต่ว่ารูปไม่นับเพราะว่าไม่มีรูปดังนั้นเสียงวรรณยุกต์เนี่ยจึงมี4รูป5เสียงจำไว้นะครับ4รูป5เสียง เสียงในที่ไม่มีวรรณยุกต์ก็คือเสียงสามัญ โอเคนะครับ สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับในเรื่องของเสียงในภาษาไทยซึ่งเราได้ทบทวนกันไปใน ชั่วโมงที่ผ่านมานะชั่วโมงตั้งแต่ต้นชั่วโมงนี้แหละนะครับเราได้เรียนรู้กันในเรื่องของเสียงภาษาไทยก็ถือว่า หวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้นะครับไม่มากก็น้อยนะครับเสียงภาษาไทย สามารถนำไปใช้เป็นทำเป็นข้อสอบได้นะครับซึ่งถือว่า เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดอีกส่วนหนึ่งนะครับที่จะทำให้เราเก็บคะแนนทำได้นะครับต้องมั่นใจเชื่อใจว่าทุกคนทำได้แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า <coughs> ทุกท่านในที่นี้นะครับจะ กลับไปเนี่ยก็คือเปิดหนังสือเปิดหนังสือภาษาไทยที่ได้และเปิดทบทวนตำรานะครับ ก่อนสอบก่อนเรียน ก่อนทำข้อสอบอะไรทุกครั้งว่างๆก็เอาหยิบมาเปิดขึ้นนะครับถือว่าเป็นการทบทวนความรู้ความจำของตัวเองในตัวไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้กิจกรรมการเรียนรู้ของเราก็มีเพียงเท่านี้ครับผมพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ